ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวิสิษฐ์ เตชะธีรวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยครับ พระราชบัญญัติงบประมาณ ปี 2564 นะครับจำนวน 3.3 ล้านล้านนั้นนะครับ ผมถือว่าปีนี้ เป็นปีงบประมาณที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ เนื่องด้วยว่างบประมาณ ฉบับนี้นะครับที่รัฐบาล นำเสนอต่อสภาแห่งนี้ จะต้องไป ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องโควิด ที่เราประสบขณะนี้ ผลพวงต่างๆนะครับชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีเรื่องเศรษฐกิจก็ดีนะครับก็จะไปปรากฏผลนะครับอีก3 เดือน 5 เดือนข้างหน้า วันนี้นะครับ เราต้องยอมรับว่า เรื่องโควิดนั้นเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดฝัน และสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง เรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคม แต่ท่านประธานครับ การจัดงบประมาณนะครับ ของ รัฐบาล ย้อนหลังไปนะครับตั้งแต่ที่เรามีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้เป็นรัฐบาลมาจาก การยึดอำนาจรัฐประหาร 5 ปี งบประมาณทำมา 5 ครั้ง แม้แต่ในปีที่ผ่านมาคือปี 63 และปีนี้เองนะครับ ท่านเองก็จะกล่าวด้วยความภูมิใจว่าท่านเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้ว แต่ 7 ครั้งนะครับรวมทั้งครั้งนี้ในการจัดงบประมาณนะครับ เราย้อนกลับไปดูครับ วิธีการจัดงบประมาณเหมือนเดิม ก็คือ จัดงบประมาณผมใช้คำว่าเป็นรัฐราชการ ก็คือจัดงบประมาณโดยให้หน่วยงานที่ ต้องการรับงบประมาณเป็นผู้เสนอขอมา อย่างที่ท่านสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วนะครับว่าหน่วยงานขอมา แล้วรัฐบาล ให้ทางสำนักงบประมาณก็ดีหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นปรับลดตัวเลขให้อยู่ในกรอบในแต่ละปีแต่ละปี ผมไม่เห็นนะครับว่า5 ปีเนี้ย รวมทั้งปีที่แล้วและปีนี้ กลับไปดูงบประมาณเดิมๆไม่มีนโยบายอะไรเด่นๆของรัฐบาลเลยที่จะมีแนวคิดในการที่จะบริหารประเทศให้ทันสมัย ให้เศรษฐกิจเดินหน้า ไม่มี ถ้ามีนะครับก็ต้องมีนโยบายใหม่ๆแล้ว ให้หน่วยงานที่รับงบประมาณนั้นเสนอเม็ดเงินเข้ามาเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายเพราะนั้นผมถึงบอกว่าการจัดงบประมาณนั้น จัดแบบรัฐราชการมาโดยตลอด ก็คือทำไปตาม หน่วยงานที่ร้องขอมาแล้วก็ปรับลดให้อยู่ในกรอบ ท่านประธานครับ งบประมาณ ที่ผ่านมาและโดยเฉพาะในปี 63 เนี่ย จึงถือว่าเป็นการจัดงานที่ไม่สอดคล้องและไม่ตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งด้วย อย่างที่กราบเรียนมาตั้งแต่ต้นนะครับว่า ปี 64 นี่นะครับ เราเจอสถานการณ์โควิด แต่ท่านประธานครับ งบประมาณปี 64 เนี่ยรัฐบาลได้เตรียมการมาตั้งแต่ ในปี 62 ต่อกับปี 63 แล้วไปดูนะครับในขั้นตอนการดำเนินของรัฐบาลอย่างที่เรียนนะครับว่าจากหน่วยงานรับงบประมาณที่ต้องการเสนอเข้ามาแล้วมาปรับลด นะครับสุดท้ายนะครับ มาสำเร็จเป็นกรอบรูปรับประมาณประมาณมกราปี 63 แต่ท่านประธานเราก็ทราบอยู่นะครับว่าเหตุโควิดนะครับ โคโรนา 19 เนี่ย เกิดตั้งแต่เดือนมีนามา แต่งบประมาณนี้ไม่ได้สอดคล้องครับไม่ได้ปรับเพื่อให้ไปรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดผลกระทบจากโควิดแต่ประการใด เพราะนั้นผมถึงบอกว่างบประมาณในปี 64 เนี่ย 3.3 ล้านล้านเนี่ยนะครับไม่ได้สอดคล้องและจะไปตอบโจทย์กับเรื่องโควิดด้วย ประเด็นต่อมาครับ การจัดเก็บงบประมาณก็เช่นกันครับ ดูนะครับว่าปีนี้ ปัญหาเศรษฐกิจนะครับในปีที่ผ่านๆมานะครับคงไม่ใช่ปีเดียวนะครับตั้งแต่มีการรัฐประหารนะครับปี 58 เป็นต้นมานั้นเศรษฐกิจบ้านเราย่ำแย่มาที่สุดเลย การเก็บงบประมาณต่างๆก็ เป็นประเภทที่ต่ำลงต่ำลงตลอด เศรษฐกิจไม่เติบโต นะครับ แม้รัฐบาลในปีนี้นะครับ ทราบ มีเจตนาว่าเศรษฐกิจต่ำลง แต่การประมาณรายรับนะครับในปีงบประมาณ 2564 เนี่ยครับ รัฐบาลตั้งรายรับนะครับก็คือเงินภาษีพี่น้องนะครับที่เราจะเก็บนะครับในปี 63 เนี่ย ไว้ 2.67 ล้าน ซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว รัฐบาลก็ปรับลดมาแค่ประมาณ 30,000 กว่าล้านเอง นะครับ อันนี้ก็เห็นว่ารัฐบาลก็มองเห็นว่าการเก็บงบประมาณในปี 64 นี่นะครับจะต่ำลง แต่ว่าเท่านี้ผมว่าไม่พอครับ ที่ไม่พอเพราะอะไรครับ ทราบนะครับว่าปี 63 นะครับ เราเก็บงบประมาณตั้งแต่ตุลาปี 62 มานะครับ 6 เดือนแรก ตุลา 62 จนถึงธันวา นะครับมกรา 63 ถึงมีนา แม้ว่าจะอยู่ในภาวะปกติแต่เศรษฐกิจก็ซบเซาครับ เชื่อว่าการเก็บงบประมาณต่ำลงแน่นอน แต่ที่เห็นชัดที่สุดครับเมื่อเราเกิดสถานการณ์โควิดครับ มีนาเมษาพฤษภา 3 เดือนเต็มๆเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจโดน ปิดบ้านปิดเมืองพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือ เราจะไปเก็บภาษีที่ไหนครับแม้แต่เงินจะกินก็ยังไม่มีเลย รัฐบาลจะต้องออกพระราชกำหนดนะครับเอาเงินไปแจกชาวบ้านเพื่อประทังชีวิต นะครับวันนี้ นะครับแจกก็ยังไม่ครบ นะครับแล้วที่รับปากจะแจกก็ยังได้ไม่เต็มกันอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่รัฐบาลจะต้องไปดูแลต่อ เพราะฉะนั้น ประมาณการนะครับ 2.677 ล้านเนี่ยครับ ตัวเลขเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด นะครับว่ารัฐบาลจะเก็บได้เมื่อเก็บไม่ได้นะครับรัฐบาลนะครับเมื่อตั้งงบประมาณเป็น งบขาดดุล ก็ต้องกู้ เรื่องกู้นี่ครับสำคัญครับขอสไลด์ครับที่ผมจะได้นำเรียนนะครับว่า5 ปีที่ผ่านมาจะเห็นนะครับว่า รัฐบาลที่มีพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาครับตั้งแต่ท่านรัฐประหารมานะครับท่านกู้มาทุกปีครับ รวมนะครับจนถึงปี63เนี่ยนะครับ 3.399 ล้านบาท อันนี้เงินกู้ครับถ้ารวมเป็นเม็ดเงินงบประมาณด้วยนะครับก็ประมาณ20กว่าล้าน นะครับ20กว่าล้านล้านบาทที่ท่านได้ นี่มาถ้าเทียบนะครับว่าการกู้เงินนะครับต้องยอมรับนะครับว่า ไม่ได้ผิดครับ แต่ว่าการกู้เงินนะครับรัฐบาลที่มีความสามารถในการบริหารประเทศดีมีเศรษฐกิจดีนะครับรัฐบาลเขาไม่กู้เงินเป็นประจำหรอกครับ เขาจะกู้เมื่อมีความจำเป็นเมื่อ มีเหตุฉุกเฉินหรือว่ามีเหตุจำเป็นก็ แต่ละปีก็เป็นงบขาดดุลบ้าง แต่ถ้าโดยปกตินะครับก็จะเป็นงบสมดุลหรือเกินดุลด้วยซ้ำไป แต่ วันนี้นะครับ อย่างที่ท่านสมาชิกหลายท่านนะครับว่าท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับกู้จนเคยชิน วันนี้นะครับ 3.399 ล้านเนี่ยครับถ้าบวกพรบเงินกู้ไปอีกนะครับ1ล้านบาท ก็ท่านก็กู้ไป 4.4 ล้านล้านบาทครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ ในปีนี้นะครับจะเห็นว่า แท่งกราฟที่เห็นนี่นะครับ ทุกปีนะครับท่านกู้ด้วยความเคยชิน แล้วก็จะเห็นนะครับว่ากู้เนี่ยพยายามตัวเลขก็เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดพอรับได้ครับเพราะงบประมาณมันเพิ่มขึ้นแต่ละปีแต่ท่านสังเกตเห็นไหมครับว่า ปี64นะครับงบประมาณนี้แท่งกราฟครับ พุ่งชะลุดเลย ก็แสดงว่ายังไงครับ ปีนี้เนี่ยนะท่านไม่ได้กู้นะครับให้มันเป็น step ค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่กลายเป็น64นี่นะครับท่านกู้เต็มอัตราเลย แล้ววันนี้นะครับถามว่าถ้ารายรับที่ท่านประมาณการไว้เนี่ยครับ มันเก็บไม่ได้ตามเป้า ภาระหนี้สินหรือภาระที่เราจะต้องไปกู้อีกนะครับ อย่างที่ทราบนะครับว่าหนี้สินของประเทศเรานั้นนะครับเกือบเต็มเพดาน จะสร้างปัญหา นะครับแล้วปัญหาโควิดก็ดีนะครับที่ จะมีเกิดต่อไปจะทำยังไงเพราะนั้นผมจึง อภิปรายนะครับว่าวันนี้นะครับว่างบประมาณปี 64 เนี่ย ตั้งแต่การจัดโครงสร้างงบประมาณมาแต่ต้นแล้วไม่ได้ตอบโจทย์ของเรื่องโควิดเลย ไหนว่าท่านบอกว่าวันนี้นะครับต้องบริหารประเทศแบบเป็น normal แล้วครับ new normal นะครับเป็นยังไงครับ งบประมาณนะครับเหมือนเดิมครับรัฐราชการทำมายังไงก็ออกมาอย่างนั้นและจะตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาต่อไปได้ยังไงครับ เราจะเห็นนะครับว่า ท่านกู้เงินมานะครับเกือบ7 ปี ท่านประธานคงจำได้นะครับว่าประเทศไทยเรานั้นนะครับเคยมีความภาคภูมิใจนะครับว่าเราเป็นเสือตัวต้นๆของ เอเชียในสมัยนั้น ประเทศไทยเราจะเป็นนิก ประเทศเราจะเป็นตัวที่3เป็นเสือตัวที่3ที่4ที่5ของเอเชีย แต่ท่านประธานครับ7 ปีงบประมาณของ ท่านพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตั้งแต่ท่านที่เป็นนายกมาจากการยึดอำนาจ ตอนหลังนี้ท่านบอกว่าท่านเป็นนายกมาจากการ เลือกตั้งประชาธิปไตยก็สุดแล้วแต่ แต่ประเทศไทยวันนี้นะครับ แม้แต่ในอาเซียนเรานะครับ เราเคยเป็นผู้นำอาเซียน วันนี้1 ใน 10นะครับ ประเทศไทยเราก็มีเศรษฐกิจอยู่ ลังบวยครับ ตัวนี้แสดงให้เห็นนะครับว่า7 ปีที่ท่านบริหารประเทศมา7 ปีที่ท่านทำงบประมาณมานั้นนะครับไม่ได้ตอบโจทย์เลย จัดงบประมาณมา เหมือนกับเป็นรัฐราชการและปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นปีที่สำคัญ งบประมาณปี 64นั้นนะครับ จัดมาก่อนเกิดโควิดหลังจากเกิดโควิดก็ไม่เคยมีการปรับแก้ไข มีสิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นนะครับว่า งบประมาณเงินกู้นะครับ งบประมาณที่เราตัดลดไปในงบกลาง 8.8 หมื่นล้านที่สภาแห่งนี้ได้เสนอไปแล้ว โดยตัดงบจากปี 63 ตามมติคณะรัฐมนตรีนั้น ในปี 64 นี้ก็ไม่สามารถแก้ไขได้เลยไม่สามารถต่อเติมได้ไม่สามารถจะเข้าไปเยียวยาพี่น้องประชาชนได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถึงบอกว่างบประมาณปี 64 นะครับไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องโควิดไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหาที่เราจะเผชิญไปข้างหน้าขอบคุณครับท่านประธานครับ